บอกขายนะฮะคันนี้ ชั่วโมง เจ็ดพัน กับอีกเก้าสิบเอ็ดชั่วโมง แต่ว่าได้ pm ครับ คันนี้ pm หนึ่งหมื่น ชั่วโมง นั่นก็แสดงว่าเหลือ pm เกือบเกือบ สามพัน ชั่วโมงนะ อ่ะตอนรับนะฮะก็สู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินนวนิต พามาดูรถ Sany ในรุ่น เอส วาย สองหนึ่งห้า Super ACE ครับ รุ่นนี้เป็น gen แรกของเขา เป็น gen ที่ไม่มีลายไป บอกไว้เลยว่าเครื่องโคตรทนเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็หัวเก๋งฮะ บุงกีซูเก้าสามนะฮะ รถอยู่ที่บุรีรัมย์ครับ ราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อรองนะ ระบบดีทุกอย่างฮะ เช็คศูนย์ประจำ pm ยังเหลืออยู่ ถ้าเอาไปต่อก็ได้ pm อีก สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงครับ กับการรับประกันการวารันตี เห็นไหม เครื่องไม่มีไอเลย ไม่มีควันเลย โอ้ เอวยังแน่นอยู่ผู้ชม ได้ได้ได้ของเขา ราคาถือว่า น่าฟัดน่าเหวี่ยงฮะ กับราคานี้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ต่อรองนะ บอกเลยว่าราคาเปิดมาเพื่อการต่อรองครับ ท่านชอบราคาเท่าไหร่ใส่มาได้เลย ทักแชทเข้ามาครับ เดี๋ยวไปตอบให้ หรือโทรมาหาผมโดยตรงครับ ศูนย์ แปด สอง แปด สาม ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สังเกตที่กรองฮะ ตัวนี้เป็นกรองแบบกรองใหญ่ เป็นกรอง pre-cleaner นะ แล้วก็ในรุ่นนี้ ไม่มีลายไป นั่นก็เท่ากับว่าเป็นรุ่นแรกๆของ Sany ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหลายคนตามหาอยู่ เพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นแท้ครับ Mitsubishi สี่ เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า เครื่องคอมมันเร็วนะ อ่ะ body ถือว่าอยู่ยังยังยังสวยงามอยู่ ตูดลาย ตามการใช้งานครับ ยังไม่ได้เก็บสีไม่เก็บสภาพ นี่คือใช้งานเต็มๆเลย อ่ะ เรื่องของโซ่ของ track ฮะ ยังฟิตยังเปรี้ยอยู่ เดี๋ยวปั่นโชว์ นี่ ช่างเพิ่งก็มาทำ pm เมื่อกี้นี่เอง เปลี่ยนน้ำมันตัวเดินให้เรียบร้อย อ่ะ ดู track ซ้าย track ขวา อ่ะ โชว์ครับ โชว์ให้เห็นแล้ว ว่ายังแข็งแรงอยู่ โอ้ เครื่อง ยังไปได้อีกนานครับเฟือง sprocket ACE นะฮะรุ่นเขา สองหนึ่งห้า รุ่นที่ผมเคยรีวิวแล้วก็โด่งดังไปนี่แหละ อันนี้คือเครื่องญี่ปุ่นแท้นะ ยังไม่เคยแกะเครื่องเลย สำหรับรุ่นนี้ สำหรับคันนี้ด้วย แม่ยังพลิ้วอะ เขาแก่ขับเองฮะ เอาดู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 นี่นี่นี่ แรงไหมล่ะ สียังไม่เก็บยังไม่ทำครับนี่คือสีเดิมของเขาสภาพเดิมแบบนี้แหละ บอกขายกันในราคาที่จริงใจครับ อยากได้ชอบก็ตอบมา กับราคาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นต่อรองเอา ใช้งานได้ทุกระบบนะ มุงกียังหนาอยู่ แม่ถ้า Sany ทำมาคุณภาพแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนี่โอเคเลยนะ <laughs> ช่วงล่างครับ แปดทับสอง ช่วงล่างเขานี่เทียบเท่ากับ แอล ซี ครับ roller แปดลูก carrier สอง เดี๋ยวพามาดูปั๊มฮะ โอ้ยสภาพปั๊มนะท่านผู้ชมสุดยอดอ่ะ ปั๊ม เค เจ็ด วี นะครับแห้งกริบเลย เดี๋ยวไปดู serial นี่ serial ตามนี้นะแผ่นเพจ serial อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่อง เครื่องยังไม่เคยแกะน็อตนะ แห้งๆเลยฮะ มิตซู บี เอส ห้าศูนย์ ไม่มีควันครับ ของแท้เลย สังเกต น็อตยังไม่ได้แกะ น็อตโรงงานหมดเลย อ่ะดูมอเตอร์สวิง แห้งทุกจุดท่านผู้ชม ไม่มีเยอะไม่เห็นเลย ถือว่าดูแลรักษารถได้ดีมาก เดี๋ยวพามาดูต่อที่หัวเก๋งครับ อ่ะ ตัวนี้ติดพรม วี พี มา นี่หน้าจอ ไปดูชั่วโมงครับท่านผู้ชม เจ็ดพัน กับอีกเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงนะ วารันตียังเหลืออีก แล้วก็การ พี เอ็ม ยังเหลืออีกฮะ คันนี้ได้ พี เอ็ม ไปที่หมื่นชั่วโมงครับ ใครได้ไปต่อก็สุดยอดแล้วครับเนี่ยรุ่นนี้ที่หากันในควักเลย เรียกว่าหน้าจอเล็ก ที่สุดของ Sany แล้วครับ กับรุ่นนี้ ไปดู ฝั่งด้านนี้ อ่า สังเกตง่ายๆถ้ารถเคยไปจมโคลน จมน้ำมา พวกคราบพวกนี้ล้างไงก็ล้างไม่ออก แต่นี่คือแห้งแห้งสนิทเลยนะ ถือว่าดูแลรักษารถได้ดีมาก แผงหม้อน้ำ คอยร้อนคอยแอร์คอยเย็น สมบูรณ์ฮะคันนี้ สอบผ่านผ่านเลยละ ศูนย์ แปด สอง แปด สาม ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่งครับสนใจก็โทรมาได้เลย ของดีอยู่ไม่นานนะฮะ